สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถขุดโคกน้องนาครับสุรัตน์รถขุดโคกน้องนาครับ วันนี้อยู่ในเมือง นะฮะวันนี้ยังอยู่ที่ตลาดสด สุรินทร์ครับเทศบาล สุรินทร์ครับผมเป็นตลาดสดสุรินทร์ก็ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับวันนี้ กับข่าวดังครับวันนี้ ข่าวออกหมายจับลุงพลครับ ถ้าอยากดังก็ต้องเล่นข่าวลุงพลครับวันนี้อันนี้เมื่อวาน ข้าวเหนียวเรามาลงแล้วครับผมไม่มีข้าวเหนียวขายเมื่อวานข้าวเหนียวเพิ่งมาครับวันนี้ น้ำเราก็มีขายนะครับเนี่ยน้ำก็มีขาย ไข่ก็เยอะครับ ไข่ก็นี่ฮะ ไข่ก็สวยงามอันนี้คนจับไข่ครับ <laughs> เงียบเชียบครับตลาดสุรินทร์ยังเงียบเหมือนเดิม หวยออกไปแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับเงียบเหมือนเดิม แต่ข่าวที่ดังมากวันนี้คือออก มีการออกหมายจับลุงพลครับ เราต้องเล่นข่าวลุงพลแล้วครับจะได้ดังเหมือนเขาเนาะ อ่าถ้าเราลง YouTube เรื่องลุงพลเรื่องกกอกป่านนี้ดังไปแล้วครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับ ช่วงนี้ก็ เงียบเชียบกริบเงียบกริบครับช่วงนี้เงียบกริบ หวยออกแล้วก็แล้วครับยังเงียบเหมือนเดิมครับเมื่อวานโทษหวยออก วันก่อนโทษหวยออกครับวันนี้ไม่รู้จะโทษอะไรครับ ก็คือเงียบคือเก่า เราต้องมาเล่าเรื่องลุงพลกันแล้วครับทีนี้ มันจะได้ดังครับผม คลิปลุงพลเนี่ยลงไม่ถึงห้านาทีครับดูคนดูเป็นหมื่น อืม แต่คลิปขายข้าวสารเนี่ยลงครับ ลงยี่สิบวันสามสิบวันยังมีใครดูครับ <laughs> สองโล นี่ครับลูกค้ามาแล้วครับข้าวเหนียวสองกิโลห้าสิบบาทครับ <laughs> ไม่ต้องทอน ขอบคุณลูกค้าครับถึงลุงพลไม่โดนจับลูกค้าก็ซื้อเหมือนเดิมครับ ถึงลุงพลโดนจับลูกค้าก็ซื้อเหมือนเดิม วันนี้ไม่มีอะไรจะเล่าครับก็ได้ดูข่าวลุงพลกันเลยมาเล่าเรื่องลุงพลให้ดูครับได้ฟังกันครับ ก็ลุงพล ตรงนี้ก็เป็นคนดังครับผม วังเวงเหลือเกินครับ เราไม่มีอะไรจะ ถ่ายก็มาถ่ายสี่แยกตลาดสดสุรินทร์นะครับดูการเคลื่อนไหวของ ที่แยกเราเป็นยังไง มีรถวิ่งไหมครับส่วนมากจะมีแต่สามล้อครับ รถใหญ่ไม่รู้ไปไหนหมดครับ แล้วก็ขายไข่สดครับ สดไม่สดก็บอกว่าสดไว้ก่อนแล้วครับไข่นะครับ ไม่มีใครบอกว่าขายไข่เน่าก็สวัสดีครับเฮีย อันนี้เสียครับเสียเจ้าของตลาดสดสุรินทร์ครับ อยู่ตั้งแต่ตัวเล็กๆผอมๆครับตอนนี้ตัวใหญ่มาแล้วครับอ้วน <laughs> เงินเยอะด้วยอ้วนด้วย อ่า เนี่ย อ้าวตาไม่ติดเลยครับทีนี้ ชอบใช้ความรุนแรงครับ บีบเบาๆไม่ชอบต้องใช้แบบกระทืบครับคันนี้
แต่ได้ของใหม่ครับ
จะได้ของใหม่ครับ กับเสียต้อมตลาดสดสุรินทร์ครับผมเนาะ นี่ฮะ ก็ถ่ายกันเล่นๆครับดูบรรยากาศของตลาดสดสุรินทร์ครับผมอันนี้คุณป้าเขาเรียกว่าคุณป้าเม็ดใหญ่ครับ <laughs> แกไม่ซื้อครับซื้อซื้อเม็ดใหญ่อย่างเดียวกับไข่ครับผมเนี่ย คุณป้าลูกค้าผู้น่ารักของเราเนาะ
ไข่บุบมีไหม
ถ้าอยากบุบก็ตีให้บุบเปล่าไม่บุบแล้วครับวันนี้ ไม่มี
อืม
เบอร์อะไรครับ
เบอร์สามไข่ไก่สองแผง
เบอร์สาม เบอร์อันนี้ก็คุณป้าใจดีครับน่ารักทั้งสองท่านที่เป็นลูกค้าเรา
แม่
แหมลูกค้าเราเดี๋ยวไปทอนตังค์ครับอาจจะดูนี่ฮะถ่ายไปทุกที่ตัวแดนนะครับ
เอาไข่ไก่สองแผง
เราก็ทำไปทั่วครับช่วงนี้ถ้าขายของไม่ได้ก็
ร้อย
มั่วซั่วไปหมดแล้วครับ
ไม่เห็นค่ะ
อ่าคุณป้าครับ พี่ต้องเอา ก็ช่วงนี้ยังเหลืออยู่ครับเรื่องของเราชนะครับผม
ไม่เจอเนี่ย
ก็ยังยังยังพอมี ได้
หาย
ใช้สิทธิ์อยู่ครับผมอะไรหายคุณป้า
<laughs> บัตร
บัตรหายก็ใช้เงินสดด้วยนะครับ
โอ้ยอยู่กับตาแน่เลย
แน่นอนเลย
ตาจะไม่ให้
อืม
เอาเอา สอง ตังเยอะจังเลย ได้
เอาเบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่งก็ได้
พี่ตุ้มเอาเอาเงินสด ใส่แผงใส่แผง ใส่กระดาษ
ตายังไม่ได้ให้ถุงนั่นมา
เบอร์หนึ่งราคาอยู่ที่ร้อยห้าบาทสองแผงก็สองร้อยสิบบาทครับ ต่อไปจะไลฟ์สดขายของทุกวันครับจะได้เจอลูกค้า <laughs> เงียบเหลือเกินครับหกโมงเช้าเนี่ยคือเงียบกริบครับ วันก่อนโทษหวยออกก็ เงียบแล้วหวยออกไปแล้วก็ยังเงียบเลยครับผมไม่รู้จะทำยังไง
เปิดเทอมแล้วไม่เป็นไร
เปิดเทอมแล้วก็เหมือนเดิมที่ไหนเปิดเทอมป่ะเปิดแต่สสไม่ใช่บอก
แล้วนอกบางโรงเปิดแล้ว
อ๋อ แต่ก็เงียบเหมือนเดิมครับ สองร้อยสิบบาทครับ
รัฐบาลจะ แจกเงินอีกแหละ
จริงป่ะ
คนละห้าพัน
โอ้โห
เข้าบัญชีเลย
พอดีไหม
จากพอดี
ก็ ถ้าได้เงินมาอัดฉีดประชาชนเราก็น่าจะ มี มีแรงครับลืมตาอ้าปากได้ครับผมเนาะครับ เงินที่รัฐเยียวยาให้เราครับช่วงโควิดครับ
ถูกหวยห้าสิบบาทยังไม่ได้ตังค์
นอทำไมครับ เขาจะไม่ให้
ไม่ไม่ลงตัวคนถูกเยอะมั้ง
อ๋อ
เยอะเรียกออกเรียกอั้น
ซื้อเก้าสิบแปดบาทครับทอนสองบาท
เอาแต่ต้อง
จะขายดีแต่ไข่อย่างเดียวครับอย่างอื่นไม่ค่อยดีนะครับผมไข่นี่
ขายห้าบาทซื้อกินได้อิ่ม
ไข่นี่ขายได้ตลอดครับ ไม่ไปตุ้ม สองบาท ตกเหรียญไม่ได้ อืมนี่ฮะ ไข่ก็ถือว่าขายได้ทุกวันครับขายได้เยอะอยู่ครับไข่ แต่ว่ากำไรน้อยครับผม เราไม่ได้กำไรเยอะครับ ก็เลยมาว่างๆก็ว่างทุกวันแหละครับผมวันนี้ก็เลย มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเราดูอีกครับ เผื่อเบื่อเบื่อการดูรถขุด ก็มาดูตลาดสดสุรินทร์บ้างครับผม เมื่อวานลงคลิปไปแล้วครับอยู่ในป่าครับอยู่สังขะกระบัวเชษครับ บรรยากาศชายแดนมากครับวันนี้ก็ให้เข้าไปอยู่ในเมืองรอบหนึ่งครับ ดูบรรยากาศของเราครับ เพิ่งหกโมงเช้าครับ ไอ้ที่ว่าวันที่หวยออกก็คือเอาเงินไปซื้อหวยครับแล้วก็เงียบ แล้ววันถัดมาก็คือเงินหมดครับไม่มีอะไรจะซื้อข้าวครับก็เลยเงียบครับ ตลาดก็เลยเงียบไปเลย แต่ไข่จะออกดีเพราะว่าเงินเหลือน้อยก็ซื้อไข่กินกันครับ มาเราไปตัวทิพย์ตัวแดนแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่านี่ก็ลูกค้าครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับผมลูกค้าประจำเราสวัสดีครับ